แดดแรงมากเลยครับตอนนี้ ฝนตกกะจิลี้นำมื้อนี้แล้ว ลี้นำโขดหินนี่แหล้ว เบิ่งฐานตั้งนิ่งๆนะครับ ตั้งได้เสย การสมดุลของก้อนหิน สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็สิพาไปเที่ยวไปเบิ่งไอ้แหล่งมรดกโลกแห่งที่สองของจังหวัดอุดร ก็คือไอ้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผือของเฮานี่ครับ ก็เพิ่งได้จดทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกใหม่ๆหมาดๆเลยครับเนี่ย เป็นแหล่งที่สองของจังหวัดอุดร แหล่งแรกก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง แหล่งที่สองก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผือของเฮานี่ครับ อากาศมื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับ ครึ้มๆ ครึ้มๆ คล้ายๆฝนจะตกคือเก่าแหละครับ เหมาะกับการขี่มอไซค์เลย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครับ เที่ยงหน่อยๆ ก็บ่ไกลจากบ้านผมครับ ภูพระบาทนี่จากบ้านผมมาภูพระบาทก็สิประมาณ 37 กิโลครับ ห่างจากตัวอำเภอบ้านผือประมาณ 17 กิโลครับ ถือว่าบ่ไกลก็ได้ถือโอกาสมา เพราะว่าก็บ่ได้มาหลายปีแล้ว เกือบ 20 ปีได้ละมั้งครับ ที่บ่ได้มา ก็สิไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ คือเก่าบ่ เปลี่ยนแปลงไปหลายปานใด แต่ส่วนมากก็มันก็บ่เปลี่ยนแปลงดอกครับ ก็คงความดั้งเดิมไว้คือเก่า ภูหน่วยข้างหน้านะครับ ใกล้ถึงละ เราก็จะตรงไปนะครับเนาะ เลี้ยวขวาก็สิไปน้ำโสมนายูง เลี้ยวซ้ายก็สิไปบ้านใหม่เมืองพานเนาะ เราก็สิตรงไปเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ใหม่ๆร้อนๆเลยครับ จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลก อันนี้คือบ้านติ้วนะครับนี่ เอาฝนตก <laughs> ก็สิได้จอดจักหน่อยครับ เก็บสายใหม่ ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านก็บ่ค่อยได้มาเด้ครับเนี่ย โดนหลายปีแล้วบ่ได้มาเกือบ20 ปีได้มั้ง ถ้าตรงไปมันสิเป็นวัด พระพุทธบาทบัวบก ถ้าเลี้ยวขวาเราสิไปอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทครับ ช่วงนี้เขาเจ้าให้เที่ยวฟรี บ่เก็บค่าเข้าอุทยานครับ เริ่มแต่มื้อนี้จนฮอดเดือนหน้า เขาให้ชมฟรีครับบ่ได้เสียค่า อ้าวคือจอดอยู่นี่คันนี้ ทำไมไม่ไปล่ะครับ จอดถ่ายรูปบ่ ก็เป็นภูบ่สูงครับ ภูน้อยๆ ลูกน้อยๆครับบ่สูงปานใด ก็ทางขึ้นก็ว่าสะดวกดีครับ ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีครับช่วงนี้ โอ้คนหลายแต่ละ โอ้รถหลายรถหลายครับ คนหลาย ที่จอดมอเตอร์ไซค์ จอดหม้องนี้ล่ะ ตอนนี้ก็เดินทางถึงแล้วครับ รถก็จอดอยู่นี่ครับ มื้อนี้คนก็สิหลายแหน่จักหน่อย รถเต็มเบิดเลยครับ มันเป็นวันหยุดนำ วันหยุดวันอาทิตย์ ก็ได้ซื้อข้าวผัดไปกินกลางทางนำครับ ข้าวผัดกล่องหนึ่ง เป็นการอุดหนุนร้านค้าเพิ่น มื้อนี้คนก็หลาย แต่ว่าสิย่างเอาครับมื้อนี้ ย่างเล่นไปเรื่อยๆ นี่ก็สิเป็นแผนผัง ทางนี้ก็สิเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ เขาเจ้าก็มีรถบริการนะครับเนี่ย แต่ว่าผมสิย่างเอา ห้องรับรองสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เขาเจ้า รถไฟฟ้า ผมก็สิย่างเอาครับ จั่งได้บรรยากาศ ก็สิเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ฮ้อน ฮ้อนแดด ก็สิมีบริการรถไฟฟ้าครับ แต่ว่าผมย่างเอาครับ หอนางอุสาตรงไป 350 เมตร เมื่อย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยละ บรรยากาศก็ดีครับ ร่มรื่นดีช่วงนี้ แดดนะครับ หอนางอุสา เลี้ยวขวา 150 เมตร คนก็ย่างหลายเลยครับ ก็ถึงแล้วครับ หอนางอุสา ซิกเนเจอร์ของภูพระบาทก็คือหอนางอุสาเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ธรรมชาติสรรสร้าง แดดแรงมากเลยครับตอนนี้ นี่ก็ใบ เสมาหินครับ เป็นเสมาหินทราย อยู่รอบ หอนักศึกษา
หาเห็ดเข้ามาเขายังไม่มา
ไปสถานีต่อไปครับ มื้อนี้คนก็หลายแหน่จักหน่อย หีบศพพ่อตา หีบศพพ่อตากะ อยู่ใกล้ๆกับหีบศพท้าวบารส อันนี้หีบศพ ท้าวบารส เพิงหิน
เพิ่นแม่หมองไปหมองใดเนี่ยล่ะ
เป็นฮอยคล้ายๆสกัด ฮอยสกัด ถ้ำพระ อันนี้คล้ายๆวัดเก่า ที่มีใบเสมาหิน ล้อมรอบ คงสิเป็นบริเวณที่ทำพิธีกรรมหยังสักอย่าง สมัยแต่กี้ อาจสิเป็นวัดเก่าคือว่าล่ะ มีการแกะสลักพระพุทธรูป เก่าแก่เติบ ย่างไปต่อครับ ไป กู่นางอุสา กับบ่อน้ำนางอุสา ไปบ่ไกลครับจากนี่ 50 เมตรถึง100 เมตรประมาณนี้ละ อันนี้คือกู่นางอุสาครับ ที่มีใบเสมาหินล้อมรอบ เสมาหินเป็นหินทราย หินทรายแกะสงสัยสิ มีไหมปะเนี่ย เพิ่งเฮ็ดไหม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เราสิไปบ่อน้ำนางอุสาครับต่อไป ย่างไปอีก100 เมตร พื้นนี่เป็นตะลื่นหน่อยนะ ตะไคร่น้ำขึ้น ถึงแล้ว บ่อน้ำของนางอุสา
นั่งพักนะเข้าร่มก่อนนะ
มื้อนี้ย่างศึกษาธรรมชาติ แดดแน่ จักหน่อย โอ้ย เหงื่อเข้าตาแสบ ฮ้อนคักซุคนเอ้ย ไปเลยครับ มุมนี้ก็งามดี อันนี้เขาเอิ้นเพิงหินนกกระทา เพิงหินนกกระทา เบิ่งฐานตั้งมิ่นๆครับนี่ตั้งได้เสย การสมดุลของก้อนหิน ธรรมชาติสรรสร้างสร้างสรรค์พุ่นนะ น้อยๆนี่ก็อยู่ สถานีต่อไปผาเสด็จ ช้างเท้านายพราน
พัฒนาผาบ่
ช้างข้าวนายพราน
ปูสาดนอนสิ
ขึ้นเนินนะครับทางนี้ กำลังขึ้นเนิน ขึ้นเนินไปผาเสด็จ สถานีต่อไปคือผาเสด็จ
เนี่ยเศร้าละ
เริ่มหอบละ ขึ้นเนินปีนเขา ถึงแล้วผาเสด็จ แม่นบ่เนี่ย มุมผาเสด็จ มีศาลาหน่อยฟังครับ ศาลาหน่อยไปนั่งเซาเมีย เวลาฝนตกฝนลง ใส่หลบแดดหลบฝนก็ได้ โอ้ย นี่มี โอ้ยทิวเขา หลังจากที่พักกินข้าว ย่างต่อครับทีนี้ ย่างไปลานจอดรถ อีก 800 เมตร เกือบ 1 กิโลครับ เมื่อกี้ก็นั่งพักกินข้าวอยู่อัน ผาเสด็จ ไกลเติบครับ เพราะว่า อากาศคล้ายๆฝนจะตก ดูตัวอันนี้ ขี้กือตัวบักใหญ่นึง บรรยากาศก็คล้ายๆฝนสิตก นักท่องเที่ยวก็พากัน สงสัย สิบ่กล้าย่างขึ้นมาบ่ครับ เพราะว่า ผาเสด็จมันเป็นจุดที่อยู่ไกลที่สุด ไกลจาก ลานจอดรถประมาณ 800 เมตรเกือบ 1 กิโล มันฝนส่งสิตกคนก็เลยบ่มา ย้านฝนตกห่ำ ก็สิมีผมย่างผู้เดียวตอนนี้ เมื่อกี้กำลังนั่งกินข้าว ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กลงมาอยู่ ป่าก็เป็นตามีเห็ด เป็นตาเห็ดออกอยู่ครับเนี่ย ถ้ามันย่างเก็บมันสิได้อยู่นะ พู้นน่ะเสียงฟ้าร้อง อื้อหือ ฝนตกก็สิลี้นำหมู่นี้แหล้ว ลี้นำโขดหินนี่ล่ะ ทางลง ก็ถือว่าเป็น ทางศึกษาธรรมชาติเป็นตาย่างเล่นอยู่ครับ มาช่วงนี้ฤดูนี้มันก็ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นดี ร่มรื่นดี ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ต้องฟ้าวย่างครับ เดี๋ยวฝนตกห้ามทาง ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ เงือบหิน เงือบหินใหญ่ เขาจะมาก่อก้อนหินขึ้น <sighs> ก็ได้กำลังดีอยู่ครับ หอบแฮกๆ ช่วงนี้บ่ได้แล่นออกกำลังกายเลย ไปทางไหนล่ะ อ๋อ มีภาพเขียนสี ถ้ำคน ตัวนี้จะมีภาพเขียนสีครับเนี่ย อ๋อ นี่นะครับ จะเป็นภาพเขียนสีนะครับเนี่ย นี่อีกจุดหนึ่งครับเนี่ย ถ้ำวัว ภาพเขียนสีงัวควาย วัวควาย คนสมัยก่อนเขาจะเขียนไหม ฟ้าวกลับ เมื่อย ลานจอดรถ 250 เมตร ใกล้ถึงละ บ่ไกล เมื่อยแอแล ใกล้ถึงลานจอดรถแล้วครับ ถึงลานจอดรถแล้ว อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ก็ย่างมาถึงแล้วครับ ลานจอดรถ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมง 10 นาที คนก็ยังหลายอยู่ รถก็ยังจอดเต็มอยู่ครับเนี่ย ฝนก็จะตก พอฝนด้วยเนี่ย นักท่องเที่ยวก็ยังหลาย รถยังจอดเต็มอยู่ ย่างไปหม่องจอดรถเฮา ถึงแล้วครับ หม่องจอดรถ หน้าห้องน้ำพอดี ฮ้อน ก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วครับ เมื่อย ฮ้อน ก็เดินทางกลับแล้วครับทุกคน ตอนนี้ เมื่อยแอแหละ มื้อแลงสงสัยหลับปานตายซะได้บุ โดนๆ ได้มาย่างจั่งซี้เทื่อ ก็ใช้เวลาถึงบ้านก็ประมาณ 40 นาทีครับ แล่นรถบ่ไกล แป๊บเดียวส่ำนี้